วันนี้เรามาดูการหารทศนิยมแบบเลื่อนจุดกันนะคะ การหารทศนิยมแบบนี้นะคะก็คือตัวหารเป็นทศนิยมนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่ตัวหารเป็นทศนิยม เราจะต้องทำตัวหารเนี่ยให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มหรือไม่เป็นทศนิยมก่อนนะคะ ตัวหารอยู่ตรงไหน ตัวหารก็คืออยู่เป็นตัวที่อยู่ลำดับที่สองก็คือ เป็นตัวนี้นี่เห็นไหม เป็นตัวลำดับนี้ สังเกตว่าลำดับเนี้ยจะเป็นทศนิยมหมดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูลำดับเนี้ยให้เราอ่ะย้อนไปดูแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ดูนะ คราวนี้เรามาดูถ้าเกิดว่าตัวหารของเราเป็นทศนิยมเราจะทำยังไงนะคะ ให้เราเลื่อนจุดนะคะ การเลื่อนจุดเนี่ยเราจะทำให้ตัวหารเนี่ยไม่เป็นทศนิยมนะคะ โดยการเลื่อนจุดเนี่ยไปจนกว่าเขาจะไม่เป็นทศนิยมนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ศูนย์จุดห้า นะคะ การที่จะทำให้เขาไม่เป็นทศนิยมทำให้เขาเป็นจำนวนเต็มเนี่ยก็คือทำให้เป็นห้าถูกไหมคะ ก็คือนำจุดตรงนี้ไปไว้ข้างหลังนะคะ เขาก็จะกลายเป็น ห้าจุดศูนย์ นะ คราวนี้เราจะเหมือนเปลี่ยนโจทย์ใหม่นะคะ เมื่อเมื่อตรงนี้จุดไปอยู่ข้างหลังแล้วใช่ไหม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนจุดมาหนึ่งครั้งเหมือนกันนะคะ นี่เลื่อนมาแบบนี้เหมือนกัน โจทย์ก็จะถูกเปลี่ยนใหม่เป็น ยี่สิบห้า หารห้า แบบนี้ค่ะ ข้างหลังเลื่อนหนึ่งครั้ง ข้างหน้าก็เลื่อนหนึ่งครั้ง เอาข้างหลังเป็นเกณฑ์นะคะ ยี่สิบห้า หารห้า ตอบได้เลย ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้ห้านะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ ข้อสอง ลองดูไปเรื่อยๆนะคะ ลองดูไปหลายๆแบบแล้วจะเข้าใจมากขึ้น อ่ะ เลขข้างหลังจุดมีกี่ตัว มีสองตัวใช่ไหม ก็เลื่อนไปสองครั้ง หนึ่ง สอง ตัวนี้จะกลายเป็นห้าแล้ว ข้างหน้าก็เลื่อนไปสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง เหมือนกัน กลายเป็นสามร้อยห้าแล้ว เราก็ไปตั้งหารนะคะ สามร้อยห้า หารห้า หารสั้นก็ได้ หารยาวก็ได้ สามร้อยห้า หารห้า ก็จะไม่ยากแล้ว ห้า อะไรได้สามสิบ ห้า หก สามสิบ ห้า อะไรได้ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เราก็จะได้เป็นหกสิบเอ็ดนะคะ ต่อมามาดูตัวอย่างข้อสาม ข้อสามสังเกต อ้าว ข้างหลังนี้มีให้เลื่อนไปหนึ่งครั้ง ถูกไหมคะ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นหารสองแล้ว เพราะหลังจุดมีตัวเลขหนึ่งตัว แต่ข้างหน้าไม่มีให้เลื่อนเลย ทำยังไงดี ในกรณีนี้นะคะ ถ้าข้างหน้าไม่มีให้เลื่อน ให้เราเปลี่ยนเป็นการเติมศูนย์แทนค่ะ นี่เลื่อนมาหนึ่งครั้งก็เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวค่ะ เลื่อนหนึ่งครั้งเติมศูนย์หนึ่งตัว เลื่อนสองครั้งก็เติมศูนย์สองตัว เลื่อนสามครั้งเติมศูนย์สามตัว อันนี้เลื่อนหนึ่งครั้งก็เติมหนึ่งตัว สี่สิบหารสอง อ่ะ อันนี้ไม่ยากเลย สี่สิบหารสองก็หารได้เลยนะคะ สองอันที่สี่ สอง สอง สี่ สอง อะไรได้ศูนย์ ก็เป็นไม่มีใส่ศูนย์เนาะ ได้ยี่สิบนะคะ ต่อมานะคะในข้อสี่ อ่ะ ข้อสี่เรามาดูว่าเราต้องเลื่อนกี่ครั้งคะ จุดมีหลังจุดมีสองตัวใช่ไหมก็ต้องหนึ่ง สอง ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเจ็ดนะคะ เลื่อนสองครั้ง ข้างหน้าไม่มีจุดให้เลื่อนเลย ในเมื่อข้างหลังเขาเลื่อนสองครั้ง ข้างหน้าก็ต้องเติมศูนย์แทนไปสองตัวแบบนี้ค่ะ โจทย์ของเราก็จะถูกเปลี่ยนใหม่เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หารเจ็ดนะคะ ในตั้งยาวหารสั้นเนาะ คราวนี้เราตั้งหารสั้นนะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์ เพราะฉะนั้นได้ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูแบบข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเราไปดูค่ะ ต้องเลื่อนจุดข้างหลังกี่ครั้งคะ เอาตัวหารเป็นเกณฑ์ หนึ่ง สอง ครั้ง ข้างหน้าก็ต้องเลื่อนสองครั้งใช่ไหมคะ ข้างหลังกลายเป็นห้าและ ข้างหน้าเลื่อนสองครั้ง ข้างหน้าเลื่อนได้ไหม เลื่อนได้หนึ่งครั้งนะ ตรงนี้มีเลื่อนสองใช่ไหม แต่ข้างหน้าเนี่ยเลื่อนได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งยังไม่ได้เลื่อนต้องใส่อะไรแทนคะ ใส่ศูนย์แทนไปหนึ่งตัว พอเลื่อนหนึ่งครั้งยังเหลืออีกหนึ่งครั้งให้เติมศูนย์แทนนะคะ เราก็จะได้เป็น สี่พันห้าร้อยห้าสิบ หารห้านะ นี่เราก็ไปตั้งหารนะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ได้ศูนย์นะคะ ก็เป็น เก้าร้อยสิบ นั่นเอง ต่อมานะคะ แบบนี้อ่ะเริ่มยากขึ้นมานิดนึง ต่อมานะคะ เราไปดูนะคะ ข้างหลังต้องเลื่อนกี่ครั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สามครั้งใช่ไหมคะ เลื่อนสามครั้ง ก็จะได้เป็นหารห้านะคะ ข้างหน้าก็ต้องเลื่อนสามครั้ง ไปดูค่ะ ข้างหน้าเลื่อนได้กี่ครั้ง หนึ่ง สอง ครั้งที่สามไม่ได้ใช่ไหมคะ ให้เติมอะไรแทนคะ ก็เติมศูนย์ในครั้งที่สาม หรือการเติมศูนย์ไปหนึ่งตัว เราก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารห้า ก็หารได้เลย ห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า เติมศูนย์ไป ข้อนี้เราก็จะได้เป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อมาข้อเจ็ดนะคะ มาเลื่อนข้อเจ็ดต่อนะคะ ไปดูที่ตัวหารค่ะ ต้องเลื่อนไปข้างหลังกี่ครั้งคะ แค่ห้า แค่ ศูนย์จุดห้า ก็จะเลื่อนไปแค่หนึ่งครั้งเนาะ ก็จะเป็นหารห้า ข้างหน้าก็จะเลื่อนเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ข้างหน้าจุดจากที่อยู่หน้าเลขหนึ่งก็จะไปอยู่หลังเลขหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า อ่ะ อันนี้จะอยู่ในแบบที่สองนะ การหารแบบทศนิยมหารจำนวนเต็ม ใครยังไม่ได้ดูไปเปิดดูได้นะ หนึ่งจุดห้า หารห้า ก็เป็นแบบนี้เนาะ ตั้งหารแบบนี้นะคะ ใส่จุดให้ตรงกัน ห้า อะไรได้หนึ่งไม่มีใส่ศูนย์ ห้า อะไรได้สิบห้า ก็คือ ห้า สามสิบห้า ลบกันได้ศูนย์ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะตอบ ศูนย์จุดสาม นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ข้อแปดเนาะ ไปดูที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด เลื่อนไปกี่ครั้งคะ หลังจุดมีตัวเดียวก็เลื่อนไปแค่หนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็ต้องเลื่อนแค่หนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน โจทย์ก็จะถูกเปลี่ยนใหม่เป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ หารเจ็ด อ่ะ เราก็ไปตั้งเนาะ เป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ หารเจ็ด การหารทศนิยมนะคะ ก็กับจำนวนเต็มใส่จุดให้ตรงกันแบบนี้ เจ็ดอะไรได้เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ลบกันได้ศูนย์ ดึงหนึ่งลงมา เจ็ดอะไรได้หนึ่ง ไม่มีใส่ศูนย์ ดึงสี่ลงมา เจ็ดอะไรได้สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ ข้อนี้ก็จะเป็น สิบจุดสอง นะคะ พอเข้าใจกันไหมเอ่ย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ